สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับกั๊ก KP การยาง หลังจากที่เราส่งยางให้ลูกค้าท่านหนึ่งไปนะครับ เราก็เลยได้มาถ่ายรถของลูกค้าเป็น BM นะครับ ที่เราส่งตัวมิชลินออกไปในเพจของเรานะครับ เป็นยางตัวนี้นะครับ มิชลิน Latitude Sport 3 นะครับ ตัวนี้เลย ทางเพจเราเบิกไปให้ นะครับ ลูกค้าพอใจในราคานะครับ ก็เราเบิกเป็นราคาส่งนะครับ ส่วนลูกค้าก็ต้องนำไปติดตั้งเอง ราคานี้ถ้าพอใจก็สามารถสั่งให้เราเบิกไปให้ได้เลยนะครับ ส่งถึงบ้าน คันนี้เป็น BM เป็น X5 นะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดสนใจนะครับ ก็ติดต่อเข้ามาในเพจ KP การยางของเราได้นะครับ มาเช็คกันถามราคากันก่อนได้นะครับ ไม่ซื้อไม่ว่าก็อยู่ที่เพื่อนๆตัดสินใจราคานะครับ แล้วก็เป็นความพอใจนะครับ โอเค วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ฝากเพจ KP การยางไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ